สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่บ่าวมา จับมารีวิวถนนภายในชุมชน นะครับ เดี๋ยวนี้พี่บ่าวอยู่ในพื้นที่ของตำบลปอพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อเนื่องกับ ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นถนนซึ่ง ติดต่อกันระหว่างตำบล นะครับก่อนที่จะเข้าไปในตำบลนั้นก็จะผ่านทุ่งนาป่าเขา นะครับ เป็นไม่มีชุมชนอยู่เลย นะครับว่าถนนเป็นอย่างไร นะครับตอนนี้ออกจากชุมชนนะครับ เส้นทางบ้านปอพานนะครับไปสู่ตำบลโพไสก็จะเป็นถนนลาดยาง นะครับ ถนนสองเลนนะครับเป็นลาดยางคงจะ ดูแล้วจะเป็น ถนนที่เพิ่งทำใหม่ นะครับ ต่อด้วยถนนคอนกรีตนะครับต่อด้วยถนนคอนกรีต นะครับนี่คือถนนตาม ไร่นาตามสวนนะครับไม่ใช่ ชุมชน นะครับแต่ก็จะมีชุมชนอยู่บ้างเป็นบางจุด นะครับเป็นบ้านคนอยู่ นะครับตอนนี้มาเป็นถนนคอนกรีตสองเลนนะครับ ก็จะเห็นว่า ด้านข้างก็จะเต็มไปด้วย สวนป่าไม้ นะครับ ก็ถือว่าการพัฒนาของตำบลปอพานและตำบลโพไสก็สำเร็จลุล่วงนะครับสามารถเชื่อมต่อกันได้แม้ว่าจะไม่มี หมู่บ้านคนอยู่ นะครับ ก็พัฒนาเป็นถนนคอนกรีต นะครับ นี่คือเส้นทางที่ใช้เชื่อมต่อกันนะครับเป็นทาง ที่ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนใช้กันไม่มีรถใช้นะครับก็จะมีก็ชาวบ้านเจ้าของที่เจ้าของนา นะครับ ก็จะใช้กันก็ยังเป็นถนนคอนกรีตนะครับก็จะมีสวนคน นะครับมีไร่นา นะครับที่ใช้ถนนเส้นนี้แต่ ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลของทั้งสองตำบลนะครับก็สามารถ ที่จะทำถนนเชื่อมต่อกันได้ นะครับก็ถือว่าเป็นความ ก้าวหน้า ของการพัฒนา ของอบต.ตำบลปอพาน นะครับ และก็อบต.ตำบลโพไส สองตำบลนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วครับอยู่ในป่าในดง นะครับในเขาก็จะมี ตอนนี้เห็นชาวบ้านเขาไปเก็บอะไร นะครับ เก็บของป่า ถนนก็ยังใช้ได้นะครับ ก็เป็นถนนคอนกรีต นะครับ ไปมาสะดวกได้นะครับ ถนนในเมืองไทย เพราะว่าดูแลโดยองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ อพอออกจากป่าแล้วก็จะเป็นชุมชนของ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนา ปกติถนนเส้นนี้จะไม่ค่อยมีคนใช้ นะครับ นอกจากเจ้าของนา พื้นที่ที่มีสวนอยู่บริเวณนี้นะครับ รถโดยสารรถอะไรจะไม่มีมาใช้ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่คนไม่รู้จักเลย นะครับ ก็ได้มารีวิวให้ทุกท่านได้ดู นะครับว่า เมืองไทยของเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วเรื่องของ ถนนหนทางนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ จนมาถึงทะลุออกมาที่อีกหมู่บ้านก็คือ หมู่บ้านตำบลโพไส นะครับ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใช้ระยะเวลาไม่ มากนะครับ ก็ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ ก็เลยมานำ มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูว่า เมืองไทยของเราเป็นอย่างไรเรื่องถนนหนทางนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงชุมชนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดถูกใจนะครับ กดติดตามให้พี่บ่าว นะครับ วันนี้ก็คงจะได้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ